กลับเข้ามาช่วงนี้อย่างที่บอกค่ะว่าจะพาคุณผู้ชมมาดูจุดต่างๆของนาบัวพี่ไก่ จุดที่เราอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นแปลงนาที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ของพี่ไก่ทั้งหมดตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ด้านหลังเนี่ย เราเตรียมเอาไว้สำหรับทำอะไรบ้างพี่ไก่สำหรับแปลงนาตรงนี้เนี่ยค่ะ
ก็คือหลักๆก็คือจะปลูกบัวสายพันธุ์ที่เขาชอบน้ำลึก
ค่ะ อ๋อ
อย่างบัวชนิดหนึ่งที่เราเห็นดอกสีขาวอยู่
ค่ะ
อันนั้นคือบัวกระ
บัวกระด้ง
ด้งบัวกระด้งหรือบัววิกตอเรีย
ดอกสีขาวๆใหญ่ๆนั้นใช่ไหมคะ
สีขาวใช่ครับใช่ครับ
พี่ไก่บอกอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะว่าปกติบัวกระด้งเราจะเห็นแต่ใบเพราะว่าคือเราเรียกชื่อเขาตามขนาดของใบบัว
ใบจะ ตามลักษณะของใบใช่ครับ
แต่ว่าเราแทบจะไม่เห็นดอกของเขาเลยวันนี้โชคดีค่ะที่ทีมงานเรามาเนี่ยมีดอกบัวอยู่พอดีเลยที่ผุดขึ้นมาแล้วก็กำลังบาน
ดอก ใช่ครับ สีขาวกำลังบาน
คือบัวกระด้งมีกี่สีอะพี่ไก่
มีสีเดียวครับ
มีสีเดียวคือสีขาว
แล้วก็ พอเขาโดนแดดปุ๊บเนี่ยสีเขาจะเปลี่ยนเรื่อยๆขาวแล้วก็จะกลายเป็นชมพูอ
อ๋อ เม็ด่สีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ๋อ
อนๆ เปลี่ยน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 จนกระทั่งตอนเย็นจะกลายเป็นสีบานเย็นเข้มแล้วก็จะหุบเขาจะมีอายุแค่วันเดียวนะครับ
ค่ะ โอ้โห
แค่วันเดียวเท่าใช่คนที่เห็นก็ถือว่าโชคดีเขาวันเดียวจริง
โชคดีมาก คือบัวกระด้งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไม่เห็นเขาแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเหี่ยวไปเลย
ๆอ่า เดี๋ยวตอนเย็นเขาจะกลายเป็นสีชมพูเข้ม
เย็นก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้มออกอมม่วงอ๋อ
เกือบเกือบบานเย็น เกือบเกือบบานเย็น
ค่ะ
แล้วก็ที่พิเศษเขาจะมีกลิ่นหอมมาก ประมาณว่าเอาจำปีหรือจำปาแบบ
มารวมกัน
เป็นร้อยร้อยดอกแล้วมารวมอยู่ในเขา
โอ้โห
หอมจริงๆหอมมาก
อ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
ต้องลองไปดมดู
ค่ะ
ครับ
ทีนี้อย่างอื่นก็จะเห็นเป็นบัวชนิดอื่นๆบ้างอย่างสีชมพูอ่อนๆที่อยู่ตรงนั้น
ก็จะมีอันนั้นจะเป็นบัวสายนะครับเราเรียกว่า
ค่ะ บัวสาย
บัวสายเป็นตะกวง
ก็จะถามต่อว่าบัวสายคืออะไร
บัวสายก็คือบัวที่เราสามารถเอาสายมันมาทานได้
อ๋อพวกแกงส้มพวกต้มยำเอาไปผัดต่างๆอันนี้จะเป็นบัวสาย
มาต้มยำ ต้มยำทำแกงต่างๆ ใช่ครับที่เราบัวสาย
ทีนี้ถามพี่ไก่หน่อยนึงค่ะเมื่อกี้พี่ไก่บอกว่าบัวสายบัวสายคืออะไรคะ
บัวสายคือบัวที่เราสามารถนำสายมาทานเป็นอาหารได้ มาแกงส้มมาต้มยำดึงสายที่เห็น
อ๋อก็คือดึงสายมันขึ้นมา ค่ะ
จากดอกแล้วก็
ค่ะ
ลอกเอาเส้นใยเปลือกออกแล้วก็เอาก้านไปแกง
ค่ะ บัวสายตรงนี้คือตัวไหนคะพี่ไก่บัวสาย
บัวสายตัวนี้ที่เห็นอยู่จะมีออกชมพูอ่อนๆ
ค่ะ
สีชมพูเข้มๆพวกนั้นจะเป็นตระกูลบัวสาย
อ๋อนั่นคือบัวสาย ค่ะบัวนี่บัวไทยถ้าเป็นบัวสายนี่คือบัวไทย
ใช่ครับส่วนใหญ่เป็นบัวไทย
ค่ะ แล้วมีบัวสายพันธุ์อื่นไหมคะที่เป็นบัวไทยเนี่ย
บัวไทยสายพันธุ์อื่นก็จะเป็นตระกูลของบัวผัน
บัวผัน
บัวผันที่เห็นทั่วๆไป
นี่เหมือนชื่อดาราในสมัยก่อนเลยอ่ะบัวผันบัวเผื่อน
บัวผันบัวเผือก
บัวผันบัวเผื่อน เหมือนกันไหมคะ
บัวผันบัวเผื่อนไม่เหมือนกันถ้าบัวผันเนี่ย
ต่างกันยังไงคะพี่ไก่
ผันกับเผื่อนเนี่ยก็หน้าตาจะค่อนข้างคล้ายกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นบัวเผื่อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นบัวพื้นบ้านบัวที่เกิดตามท้องไร่ท้องนาเราก็จะเรียกว่าบัวเผื่อน
อ๋อ ดอกเล็กๆหน่อยนึงอันนี้คือบัวเผื่อน
ใช่แต่ บัวเผื่อนแต่ถ้าบัวผันก็จะเป็นตระกูลของต้นที่ใหญ่ขึ้น
แล้วบัวผัน ค่ะ
ฟอร์มดอกจะสมบูรณ์จะใหญ่กว่า
ค่ะ อ๋ออาจจะเป็นบัวในเมืองหน่อยมึงได้รับการดูแลสายพันธุ์ดีหน่อยนึงใช่ไหมคะ
ตัวนั้นครับ บัวในเมืองหน่อยนึง ใช่ครับ ครับ
นี่บัวไทยหลักๆก็จะมีบัวซ้ายบัวผันบัวเผื่อนมีอีกไหมคะ
บัวเผื่อน อีกต้นหนึ่งที่อยากแนะนำคือบัวจงกลนี
บัวจงกลนี
บัวจงกลนีเนี่ยจะเป็นบั
อันนี้ไม่เคยได้ยินชื่อเลยค่ะพี่ไก่
วที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ ถือว่าเป็นบัวถิ่นกำเนิดในประเทศไทย
ทำไมเราแทบจะไม่เคยได้ยินชื่อเลยหรือว่าไม่มีการเอ่ยถึงเลยล่ะคะ
ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์เลย ส่วนใหญ่เราจะได้ ส่วนใหญ่ในกลุ่มของนักเลี้ยงบัวเนี่ยเราจะได้ยินชื่อบัวจงกลนีบ่อย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการจะปลูกให้ออกดอกที่สมบูรณ์เนี่ยค่อนข้างยาก
ที่นี่มีไหมคะ
ที่นี่มีเดี๋ยวจะพาไปชม
อูตา เดี๋ยวจะพาไปดู
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีดอกบานไหมนะ
<laughs> อย่างที่บอกค่ะว่าเรามาวันนี้เรามาเช้ามากเพราะเราอยากจะเห็นวิถีของแปลงบัวของบัวเนี่ยนะคะว่ามันเป็นอย่างไรเพราะอย่างที่บอกแล้วว่าการจะมาชมบัวพี่ไก่บอกว่าสามารถชมได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะเพราะว่าทุกๆช่วงของเวลาเนี่ย
ครับ จะผัดกันหุบผัดกันบาน
จะผลัดกันบานจะผลัดกันหุบอย่างที่บอกแล้วความสวยของเขาก็จะมีตลอดทั้งวันให้คุณผู้ชมได้ชมตลอดอ่ะเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อไปค่ะพี่ไก่
ครับเชิญครับ
ทีนี้เดินเข้ามาในบริเวณบ่อบัวหรือว่ากระถางบัวที่พี่ไก่มีการคัดแยกแต่ละสายพันธุ์ที่บอกว่ามีอยู่เกือบ200สายพันธุ์ก็คือบริเวณนี้ล่ะที่รวบรวมเอาไว้
สะสมสายพันธุ์เอาไว้เจอ ครับ
มาถึงบ่อแรกค่ะที่พี่ไก่บอกเราเมื่อสักครู่จงกลนีที่เก๋บอกว่าเราแทบจะไม่มีการเอ่ยชื่อบัวสายพันธุ์นี้มาก่อนเลย
จงกลนีครับ ใช่ครับใช่ครับ
พี่ไก่ไปเจอสายพันธุ์นี้มาจากไหนคะเนี่ย
ปกติสายพันธุ์นี้จะมีอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัย
โอ้นานมาก
และก็อาจารย์ฟ้าที่เชียงใหม่ให้สายพันธุ์พี่มา
ค่ะ
ปกติในกลุ่มคนรักบัวเนี่ยก็จะมีบัวจงกลนีปลูกกันเกือบทุกคนแต่ว่าการจะปลูกให้เขาออกดอกสมบูรณ์เนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างยาก
อืม ค่ะ ข้อดีของบัวสายพันธุ์นี้คืออะไรคะพี่ไก่
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของสายพันธุ์เลย
คือจะไม่ผิดเพี้ยนเลยไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่ปี
ไม่ว่าคุณจะผสมเขายังไงก็จะอยู่อย่างเงี้ย
ผสมนี่หมายความว่า
เอาเข้ามาผสมข้ามสายพันธุ์ไม่ได้
ค่ะบัวเนี่ยใช้วิธีการผสมยังไงคะพี่ไก่
บัวเขาสามารถขยายพันธุ์ได้หลักๆก็ประมาณ 3-4 วิธีนะครับ
ค่ะ
วิธีแรกเขาจะออกลูกทางใบสังเกตว่าตรงนี้เราเรียกสะดือใบใจกลาง
อ๋อ ค่ะก็คือตรงกลาง
ถ้าเกิดถ้าเขามีตุ่มๆขึ้นมาเนี่ยแสดงบัวต้นนั้นเขาสามารถขยายพันธุ์ทางใบได้
อ๋ออันนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้
ไม่เห็นค่ะ
อันนี้ก็คือการขยายพันธุ์ทางหน่ออย่างเดียวเนี่ยเขาจะเริ่มแตกใบเล็กๆขึ้นมา
อ๋อ อ๋อนี่คือหน่อของเขาที่ใบเล็กๆอย่างนี้
อันนี้เขาจะให้ทางหน่อจะเป็นใบเล็กขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม
อีกวิธีหนึ่งคือผสมแล้วก็ให้เกิดเมล็ด
ค่ะ
ก็จะกลายประมาณ3วิธี
อ๋อมี 2-3 วิธี
แต่ว่าเขาสามาร ถผสมข้ามสายพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ระหว่างตัวเขากับสายพันธุ์ย่อยตัวอื่นได้
แต่อันนี้เนี่ยหน่ออย่างเดียวจริงๆ
นออย่างเดียวเลย
นะคะแล้วก็จะเห็นว่าลักษณะของจงกลนีของเขาสีจะเป็นสีอะไรคะพี่ไก่นี่กำลังบานเลย
กำลังรอจะบานปกติเขาจะออกสีขาวเหลือบๆชมพูกลีบจะซ้อนฟูหนาเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หลายๆชั้นแล้วก็เป็นขาวมีกลีบชมพูเล็กๆอ่า
อืม อื นี่คือความพิเศษของเขา
ครับ
ทนไหมคะบัวชนิดนี้อายุของเขา
พอๆกัน
พอๆกัน
ถ้าอยู่ในต้นอย่างเงี้ยประมาณ3-5วันเหมือนกัน
ค่ะ พี่ไก่มีเยอะไหมถ้าเป็นจงกลนีสายพันธุ์นี้
ก็มีอยู่หลายต้นเหมือนกันครับ
เผื่อมีคนอยากจะมาขอแบ่งไปขยายอ๋อ
กำลังขยายพันธุ์อยู่ขยายพันธุ์
ขยายเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวรอสักครู่
เพราะว่าเขาก็ช้าเขาก็ให้หน่อช้า
ค่ะอ่ะ ค่ะมีอีกอันนึงพี่ไก่บอกว่าที่นี่เนี่ยนะคะถือว่าตอนนั้นที่เริ่มมาทำก็คือตัว King of สยาม
King of สยาม
ขอชม King of สยาม หน่อย
King of สยามต้องอยู่ในสระ ตอนนี้เขาจะยังไม่บานนะครับเราดูตัวอื่นก่อน
อ๋อ ค่ะ อ้าวค่ะ
ไปดู
ไปตัวไหนกันก่อน
สีขาวสยามจัสมิน เป็นบัวฝรั่ง สายพันธุ์ไทยซึ่งเป็นการพัฒนาของฝีมือของนักพัฒนาพันธุ์บัวของประเทศไทย
สยามจัสมิน
สยามจัสมิน
อันนี้พี่ไก่ไปได้มาจากไหนคะตัวนี้เนี่ยสวยมากเลยคุณผู้ชมลองดูคือกลีบดอกเขาเนี่ยจะแข็งแรงมาก
อันนี้
แล้วก็ด้านในเนี่ยเกสรจะเป็นสีเหลืองคือสวยจริงๆคุณผู้ชมลองมาดูใกล้ๆจริงๆบัวชนิดก็สวยมาก
สีเหลือง
อันนี้
อ่า
ผสมข้ามสายพันธุ์หรือว่ายังไงคะพี่ไก่ตัวนี้เนี่ย
อันนี้พี่ไม่ชัวร์เรื่องข้อมูล
ค่ะ
เพราะว่าได้มาก็มีอยู่ลักษณะนี้อยู่แล้ว
มีอยู่เรียบร้อยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ ทีนี้ถามเลยตัวนี้คุณผู้ชมคะมันเป็นตัวเศรษฐกิจไหมพี่ไก่ถ้าราคาซื้อขายแพงไหมคะ
ตัวนี้เป็นบัวที่ตัดดอกไม่นิยมตัดดอกขายแต่ก็คือเลี้ยงต้นเพื่อโชว์ดอก
อ๋อ
แล้วก็ความพิเศษของเขาก็คือเขาจะเป็นบัวขาว ซึ่งดอกเขาจะลอยอยู่ปริมน้ำเหมือนเป็นกระทงน้อยๆอยู่นะครับ
อืม ค่ะ ดอกก็จะใหญ่กว่านี้ไหมคะพี่ไก่หรือว่าจะไซส์ขนาดนี้เลย
ถ้าสมบูรณ์จริงๆก็โตกว่านี้ไม่เยอะ
ค่ะอ๋อ
เป็นบัว ดอกไซส์กลาง
ค่ะ
ไม่ถึงกับใหญ่มาก
ความสมบูรณ์ของดอกก็จะขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะพี่ไก่
แต่ ก็คือสภาพน้ำดินปุ๋ย
ค่ะ
และก็แสงแดด
ดูแลยากไหมคะพี่ไก่บัวแต่ละสายพันธุ์ที่เรามีอยู่ที่นี่เนี่ย
ตัว สยามจัสมินนี่เราถือเป็นบัวฝรั่งต้นหนึ่งซึ่งดูแลง่าย
ค่ะ
ออกดอกในบ้านเราได้บ่อย
สภาพอากาศบ้านเราไม่เป็นปัญหา
โอเคเลยให้โดนแดดดินดีปุ๋ยถึงออกดอกชัวร์
อ๋อ อย่างนี้ก็เหมาะสำหรับบ้านเราเลยอืมค่ะอ่ะไปบ่อไหนกันต่อสวยมากสยามจัสมิน
ใช่ครับ ทีนี้ มาดูบัวชื่อพระนามนะครับบัวควีนสิริกิติ์
ค่ะ
กำลังบานพอดีเลยอันนี้คือบัวควีนสิริกิติ์
อ๋อ คือคุณผู้ชมครับโชคดีอย่างหนึ่งคือมีการนำพระนามของพระบรมวงศานุวงศ์ของเราไม่ว่าจะเป็น King of Siam Queen of Sirikit และต่างๆนี่ก็จะมาอยู่กันที่นี่อันนี้ก็จะเป็น
ใช่ ครับ ครับ
Queen Sirikit นะคะก็คือตัวนี้เลย
ควีนสิริกิติ์ อันนี้คือควีนสิริกิติ์ ควีนสิริกิติ์เป็นบัวอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นสายพันธุ์ของบัวฝรั่ง
ค่ะ
เป็นการนำบัวนางกวักสีฟ้ากับบัวไฟโอปอมาผสม
ค่ะ
เป็น นักพัฒนาของชาวไทยเหมือนกัน และก็เป็นบัวฝรั่งซึ่งมีสี
ค่ะ
ออกม่วงต้นแรกของโลก
อืม อ๋อ
ต้นแรกของโลกที่เป็นบัวสีม่วงบัวฝรั่ง
ค่ะ ก็คือตัวนี้
ตัวนี้แต่ว่าถ้าเราเห็นจริงๆคือเขาจะเหลือบชมพูนิด
นี่คือสีเขาเต็มที่หรือยังพี่ไก่หรือว่าจะมีปรับเปลี่ยนสีกว่านี้
ๆจริงๆเขาจะเปลี่ยนออกเป็นม่วงอีกนิดนึงแต่ไม่ถึงกับม่วงมากม่วงหวานๆ
ม่วงมากแต่นี่ก็ม่วงแล้วนะนี่ก็ม่วงแล้วควีนสิริกิติ์ก็สวยมาก
อันนี้ชื่อพระนาม ชื่อพระนามควีนสิริ เป็นบัวอีกต้นหนึ่งซึ่ง ชื่อเพราะชื่อเป็นมงคลกับเรา
ค่ะ มีเยอะไหมคะสายพันธุ์นี้ที่นี่
เออตอนแรกได้มาแค่ต้นเดียวแต่พี่ก็ขยายไปหลายต้นกะว่าจะทำไว้บอร์ดหนึ่งเลยปลูกฟินสิกิจอย่างเดียว
ค่ะ อ๋อ อืมเดี๋ยวจะบอกเลยคุณผู้ชมคะว่าที่นี่เนี่ยเขามีการมาขอสายพันธุ์ไปปลูกตามแหล่งต่างๆเยอะเหมือนกันอย่างเช่นพระตำหนักต่างๆอันนี้เดี๋ยวจะ
ครับ เออ
อันนี้พี่ใหญ่บอกว่าขอเก็บเป็นความลับหน่อยนึงแต่ว่าเดี๋ยวมีไปบ่ออื่นกันต่อนะคะ
ขอเก็บไว้เป็นความลับหนึ่ง ครับ
มาถึงบ่อนี้กันบ้างค่ะพี่ไก่ตัวนี้คือสายพันธุ์ไหนคะคือจะบอกว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยจะแปลกแตกต่างใช่
ดูแปลกๆครับถ้าลักษณะนี้เราจะเรียกว่าบัวนางกวักนะครับบัวนางกวักเราจะเห็นว่าเขาจะมีกลีบเลี้ยงยาวๆ
ค่ะ อ๋อ
ออกมาคล้ายๆเป็นกวักเนี่ยยื่นออกมา
ค่ะก็คือกลีบเลี้ยงด้านนอกของเขานั่นเอง
ใช่เราก็เลยเชื่อบัวนางกวัก
ค่ะ ค่ะ อันนี้บานหลายวันไหมคะเนี่ยอย่างนี้
ต้น อันนี้เพิ่งเริ่มบาน
ดอกเขาจะไม่ใหญ่ถ้าเป็นสายพันธุ์นี้
เออจริงๆเขาโตพอสมควรนะครับดอกใหญ่จริงๆก็ประมาณใบเนี่ยแต่ต้นเนี้ย
ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นเขาด้วย
ต้นนี้คือเป็นต้นที่เพิ่งแยกออกมาปลูกเขาก็ยังเล็กอยู่
อ๋อ ยังอนุบาลอยู่
ยังอนุบาลอยู่ยังเด็กน้อยอยู่
ค่ะ ค่ะบัวนางกวัก
อันนี้ บัวนางกวักนะครับปลูกเพื่อเป็นสิริมงคล
สวย อันนี้ก็มีสีนี้สีเดียวเหมือนกัน
กวักหนึ่ง มีหลายสีครับบัวนางกวักสีเยอะเหมือนกัน
อืม
เป็นความแปลกใหม่
ที่พี่ไก่เองมีกี่สี
ประมาณหกเจ็ดสีอะครับ มีชมพูอ่อนชมพูเข้มมีขาวมีเหลืองมีโอรส
มีสีอะไรบ้างคะ อืม
มีม่วงม่วงสองม่วง
ค่ะ
มีเหลืองแล้วก็มีเหลือบเหลือบลายลายหลายสีครับ
อ๋อค่ะคือถ้าสังเกตคุณผู้ชมพี่ไก่ที่เอ่ยชื่อมานี่ส่วนใหญ่บัวก็จะอยู่ในกลุ่มสีขาวสี
เหลือง
เหลืองเหลืองนี่เหลืองก็จะไม่ค่อยเห็นมากแต่ว่าจะอยู่ในกลุ่มม่วง
ชมพู ชมพูจะเยอะชมพูจะเยอะครับ
ชมพูจะเยอะใช่ก็จะมีอยู่สีประมาณนี้แหละแต่ว่าที่นี่จะมีสีที่เขามีการผสม กันแบบข้ามสีข้ามสายพันธุ์ก็จะมีสีแปลกๆขึ้นมาอย่างเช่นม่วงแต่จะเป็นม่วงแบบมีริ้วนะคะหรือว่าเป็นจุดๆอะไรอย่างเงี้ย
ข้ามสีสายพันธุ์ได้ อ่าเป็นแถบ
ก็จะพิเศษขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวมาดูบ่ออื่นกันต่อคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคะอันนี้มิสสยามค่ะพี่ไก่บอกว่า ถือว่าเป็นบัวสายพันธุ์ที่เป็นบัวของไทยเหมือนกันแล้วก็ผสม
เป็นบัวฝรั่งเป็นบัวฝรั่งแต่เป็นการผสมโดยนักพัฒนาพันธุ์บัวของไทยเหมือนกัน
อ๋อผสม อืมอันนี้ได้มาจากที่ไหนยังไงพี่ไก่ต้นนี้นี่
ครับอันนี้ เป็นบัวลิขสิทธิ์อันนี้พี่ได้มาจากปางบน
บัวลิขสิทธิ์คืออะไรคะพี่ไก่
บัวที่ บัวที่ประมาณซีดีที่มีลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยเออ
อ๋อคือ เขาผสมกันแล้วแล้วก็จดสิทธิบัตร
จดลิขสิทธิบัตรเอาไว้
ว่าฉันผสมเองสายพันธุ์นี้แต่ก็ใช้ชื่อว่ามิสยามเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืม สวยมาก ดอกเขาค่อนข้างใหญ่ด้วยค่ะคุณผู้ชม
สามารถ ใหญ่แล้วก็ซ้อนฟูเยอะกลีบจะหนา
แล้วระดับของดอกเขาก็คือจะเลี่ยน้ำเลย
ประมาณนี้คืออาจจะชูขึ้นนิดเดียวไม่เยอะ
มีกลิ่นหอมด้วยอ่ะ
หอมไหม
หอม
หอมใช่
นี่ขนาดว่าอยู่แบบ
คือเสน่ห์ของเขา
ก็ประมาณ 2 ฟุตอ่ะ ก็ยังหอมยังได้กลิ่นเขาเลยอ่ะ
เสน่ห์เขาครับ
โอ้มีความสุขเช้าๆแบบนี้มาอยู่กับนาบัวมาอยู่กับต้นบัวค่ะ พี่ไก่อยากจะ โชว์ตัวไหนอีก คุณผู้ชมนี่จะเห็นเลยว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยค่ะพี่ไก่พยายามจะแยกสายพันธุ์บัว ให้แต่ละกระถางเนี่ยนะคะ
แต่ละชนิด
ก็จะมีแต่ละชนิดเดียวเท่านั้นเพื่อจะได้ไม่เป็นการผสมกันข้ามสายพันธุ์
เอาตัว
มาถึงตัวนี้ค่ะ บัวสีแปลกคุณผู้ชมคะพี่ไก่บอกว่าตัวนี้เนี่ย
สีเหลือบอมส้มนิด
สีจะขาวอมส้มนิดๆชื่อว่า
ๆไมร่า
ไมรา
เป็นบัวฝรั่ง
บัวฝรั่งอีกแล้ว อย่างที่พี่ไก่บอกค่ะว่าบัวแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันจะบานไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกัน
อย่างบัวไทยส่วนใหญ่ก็จะบาน
สายหน่อย
สายๆแต่ถ้าบัวฝรั่งเนี่ยเขาจะบานเช้า
สัก 9 โมงเป็นต้นไป เขาขยัน6 โมงเช้าบานละ
นี่ 6 โมงอ่ะ6 โมงนิดๆเขาบานแล้วว่า
6 โมงเช้าบาน ใช่ครับ
อย่างไมร่าตัวนี้เนี่ยก็บานพร้อมที่จะชูช่อให้คนได้ชมแล้วว่า
รับแสงใช่มาเช้าก็เห็นละ
อ๋อรับแสงแรกด้วย แล้วเขาจะหุบดอกประมาณกี่โมงคะพี่ไก่
ประมาณ 3 ถึง 4 โมงเย็น
อ๋อช่วงเย็นๆก็จะหุบดอก
ก็จะเริ่มหุบ
ในขณะที่บัวไทยเราก็ยังคงบานชูช่ออยู่นะคะ
ครับ ก็ยังชูช่ออยู่ ใช่ครับ
ไมร่าตัวนี้ สวยคุณผู้ชมคะดูกลีบดอกเขาอะ
จริงๆดอกเขาโตกว่านี้เยอะนะ
ปลายเขาจะแหลมอะ
ปลายแหลม
ปลายก็จะแหลม แต่สังเกตเกสรข้างในของบัวเนี่ยเขาก็จะอยู่เป็นสีเหลืองๆอย่างนี้โดยส่วนใหญ่หรือเปล่าคะ
ๆส่วนใหญ่ก็แล้วแต่สายพันธุ์ครับ
ค่ะ
แต่ที่สังเกตก็คือมีเหลืองมีส้มมีชมพูอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมค่ะ การผสมพันธุ์ของดอกบัวแต่ละชนิดยากไหมคะพี่ไก่
ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
สามารถเรียนรู้ได้
เรียนรู้ได้พี่ไก่ตอนนี้ทำได้หรือยังถ้าเป็นการ
ครับไม่ยาก ก็พอทำได้ <laughs> พอทำได้ก็เกิดบัวต้นใหม่ที่นี่อยู่หลายต้นเหมือนกัน
โอ้เก่งจริง
แต่เสียดายวันนี้จะโชว์ซะหน่อยเขาไม่บาน
ๆค่ะ มาถึงกระถางนี้ค่ะ พี่ไก่บอกว่าบัวชนิดนี้คือบัวสาย
บัวสายครับ
เมื่อกี้แอบเห็นชื่อว่าแม่พลอย
แม่พลอยครับ
ชื่อสวยอ่ะ
ชื่อเพราะดอกสวยด้วย
ชื่อแบบสวยมาก
โดนน้ำนี่
อันนี้คือบัวไทย
ครับดอกสีแดงแล้วก็ใบก็แดง
แต่ทำไมดอกมันย้ายใหญ่อะคะพี่ไก่ ใบก็สมบูรณ์มาก
โดยธรรมชาติของบัวสายหรือบัวบานกลางคืนเนี่ย
ค่ะ
ขนาดเขาจะใหญ่อยู่แล้ว
อ๋อ
โดยธรรมชาติก็จะใหญ่
บานกลางคืน นี่คือบานมาตั้งแต่เมื่อคืน
เมื่อคืนแล้วก็จะรอหุบประมาณสัก10
ไม่ใช่บานเช้านะ บานมาตั้งแต่เมื่อคืน
โมงเช้า
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยว10 โมงเราจะไม่เห็นเขาละเพราะเขาจะเก็บ
ไม่เห็นเขาละเขาจะหุบเขาจะทำงานกลางคืน
แล้วก็จะมาบานอีกทีก็คือคืนนี้
ใช่ครับ
สังเกตดอกเขาสมบูรณ์มากเลยสำหรับต้นนี้เนี่ย
ครับ
แสดงว่าการให้อาหารของเขาดีมาก ลำต้นสมบูรณ์มาก
ครับใบสวย
เพราะว่าทั้งใบทั้งดอกเนี่ยสวยจริงๆนะคะ ไวท์ใจแอนนี่คือชื่อของเขา
บัวยักษ์บัวยักษ์ค่ะ
บัวยักษ์ จริง ๆ จะใหญ่กว่านี้ไหมคะพี่ไก่ถ้าเป็นบัวสายพันธุ์นี้
จริงๆดอกใหญ่ ดอกใหญ่ถ้าลงในบึงเนี่ยดอกเขาจะสามารถกว้าง
แต่อันนี้นี่คือเรามีพื้นที่ให้เขาอย่างจำกัด
ถ้าลงในสระดอกเขาสามารถใหญ่ได้ถึงประมาณ30 เซน
โอ
ดอกให้ญ่มากบลูเลย
ก็เกือบฟุตเลยนะ
ฟุตหนึ่งเลยฟุตหนึ่ง
เกือบฟุตหรือว่าประมาณ1 ไม้บรรทัดเลยนะ
ก็ประมาณเนี้ยถ้าลงในสระใหญ่ดอกประมาณนี้เลย
โอ้ อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ฝรั่งเหมือนกันสายพันธุ์ต่างชาติหรือว่า
เราเรียกว่าบัวยักษ์ออสเตรเลีย
ค่ะ
เป็นต้นกำเนิดมาจากประเทศออสเตรเลีย
อันนี้ขนาดบานมาหลายวันแล้ว
อันนี้แมลงเจาะแล้ว
นี่แมลงเริ่มเจาะแล้วแต่ว่าอันนี้
แสดงว่าเราไม่ใช้สารเคมีอันนี้คือดอกตูม
ใช่คือพี่ไก่บอกว่าที่นี่ทำเกษตรแบบอินทรีย์นะคะ
เราไม่ใช้สารเคมีเลยครับ
เราไม่ใช้สารเคมี ทุกอย่างก็จะพยายามดูแล
โดยวิธีธรรมชาติ
ด้วยวิธีธรรมชาติใช่ค่ะอันนี้จะบานอีกเมื่อไหร่พี่ไก่ถ้าประเมินช่วงเวลา
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็บานแล้ว
พรุ่งนี้บาน
ก็มาแทนดอกนี้พอดีเลย
ใช่คือเขาจะทดแทนกันอยู่ตลอด เห็นไหมครับว่าอันนี้ไปละ อันนี้เหี่ยวอันนี้มาใหม่
ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีการรื้อ
อ่า
ต้นนี้ออกไป
แล้วเดี๋ยวดอกใหม่เนี่ยก็จะมีดอกตูมอยู่รอที่จะบานมาทดแทน
ก็จะบานออกไปเรื่อย
ก็สรุปว่าเวลาปลูกบัวเนี่ย ทั้ง365วันเนี่ยถ้าเราดูแลเขาจริงๆเราแทบจะเห็นเขาทุกวันเลย
ๆค่ะ ค่ะ
ถ้าดูแลดีๆนะเอาใจใส่
คือทุกอย่างค่ะถ้าเราดูแลดีฟูมฟักเขาดีๆใช่ค่ะก็จะให้สิ่งดีๆคืนกลับมา
ก็จะตอบแทนเรา ใช่ครับ
อย่างพี่ไก่ดูแลบัวดูแลด้วยใจตลอดคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกคือพี่ไก่บอกว่าคือไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยแหมจะทำการเกษตร
จะมาถึงตรงนี้ได้ยังไง
<laughs> ใช่
<laughs> ยังงงอยู่ว่ามายืนตรงนี้ได้ไง
คือไม่คิดว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนี้แล้วสามารถอยู่ในสวนนี้ได้อยู่ในแปลงนาบัวหรือว่าที่นี่ในไร่เนี่ยได้เป็นวันๆเลย
ใช่ครับ เป็นสะสมไว้ ครับ
มาที่บ่อนี้คุณผู้ชมคะอันนี้พี่ไก่บอกว่าคือบัวผัน
บัวผันเป็นบัวไทย
คือบัวไทยเลยแต่ว่าต้นก็ใหญ่เหมือนกันพอจับดูเนี่ยมันหนักอะค่ะพี่ไก่ทำไมมันหนักแบบนี้
ใช่ครับ อันนี้ คือลูกของเขาเขาติดฝักติดเมล็ด
อ๋อ ค่ะ
เราจะสังเกตว่าเขาจะคล้ายๆฝิ่นเห็นไหมครับ
ค่ะก็คือเป็นฝักข้างในก็จะมีเมล็ด
เป็นฝัก ข้างในจะมีเมล็ดเยอะแยะเลย
ก็เอาไปเพาะปลูกได้ต่อ
เอาไปเพาะปลูกได้ต่อเลย
อันนี้ทำไมต้องใส่ตะข่ายแบบนี้เอาไว้
อันนี้ใส่ไว้ว่าถ้าสมมติว่าวันไหนที่เรายังไม่ได้มาเก็บเม็ดของเขาเนี่ยเม็ดของเขาก็จะแตกอยู่ในถุงครับ
เมล็ดก็ยังหล่นอยู่ในนี้อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราปล่อยเอาไว้เนี่ยเขาจะกระจายอยู่ในน้ำหมด
ค่ะ แล้วอย่างนี้นี่อีกนานไหมคะกว่าที่เขาแบบจะผลิบาน
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เขาจะแตกแล้วก็มีเมล็ดเล็กๆๆๆอยู่ข้างในเต็มเลย
ค่ะอันนี้สีอะไรพี่ไก่สีม่วง
อันนี้เป็นสีม่วงอมน้ำเงิน
ค่ะก็คือตัวนี้เลย
ใช่รอบาน
ค่ะ ค่ะ การเอาสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ค่ะพี่ไก่นี่ถามเป็นความรู้เลยการจะผสมพันธุ์จาก สายพันธุ์ฝรั่งหรือว่าสายพันธุ์ต่างชาติกับสายพันธุ์ไทยมันสามารถผสมพันธุ์กันได้ไหมคะ
เขาสามารถผสมสายพันธุ์ข้ามตระกูลย่อยได้คืออันนี้คือความพิเศษของบัว
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมคะว่าที่นี่เนี่ยถ้าสังเกตเก๋ยังไม่เอ่ยชื่อสำหรับ แปลงนาหรือว่าสวนบัวของพี่ไก่ที่นี่เพราะว่าพี่ไก่บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังคิดชื่อไม่ออกเลยว่าจะตั้งชื่อที่นี่ว่าอะไร
สวนที่นี่ ครับ ตอนนี้คิดชื่อไว้ว่าเป็นบ้านสวนบัวหาดใหญ่
บ้านสวนบัวหาดใหญ่
แต่
Final หรือยังคะ
ก็มีเพื่อนๆคนที่เขารักดอกบัวก็เสนอชื่อมาเยอะนะครับว่าให้เราคัดเลือกว่าชอบชื่อไหนแต่ว่าตอนนี้คือนิ่งที่ชื่อนี้ก่อน
ค่ะ บ้านสวนบัวหาดใหญ่
บ้านสวนบัวหาดใหญ่เพราะว่าอยากจะยกเครดิตว่าอันนี้คือ
คือของหาดใหญ่
อยู่ภาคใต้นะของหาดใหญ่นะ
คือรู้เลยว่าอยู่ที่หาดใหญ่นี่แหละ
อยู่ที่หาดใหญ่ชัวร์
ค่ะ ทีนี้ถามพี่ไก่หน่อยนึงค่ะว่าช่วงท้ายรายการเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากจะเข้ามาชมอยากจะเข้ามาดูว่าการทำสวนบัวหรือว่าการปลูกบัวดูแลบัวแบบที่พี่ไก่ทำเนี่ยตอนนี้มีเปิดให้บุคคลภายนอกเข้ามาไหมคะ
ครับ ตอนนี้เรายังปิดอยู่แต่คุณสามารถแจ้งความประสงค์ที่จะมาเข้าชมได้
ยังปิดอยู่ เพราะว่าพี่ไก่คือพี่ไก่ไม่ได้อยู่ตลอดเวลาแต่ก็จะมีคนงานอยู่ที่นี่แต่ว่า
ใช่ครับ มีน้องๆเขาอยู่
อย่างที่บอกคือการให้ข้อมูลบางทีมันก็ไม่เหมือนกับพี่ไก่ให้ข้อมูลเองฉะนั้นถ้าจะมาเนี่ยก็ลองแวะเวียนไปพูดคุยกับพี่ไก่ที่บ้าน
ใช่ครับ บ้านดอกไม้ครับ
ดอกไม้อยู่ตรงถนนสุประสานรังสรรค์หลักๆพี่ไก่ก็จะนั่งบริหารอยู่ที่นั่น
ครับ ใช่ครับ
นะคะหรือว่าถ้าใครจะแวะไปอุดหนุนพี่ไก่ก็ไปกันได้ที่บ้านสวนดอกไม้เพราะว่าพี่ไก่ก็ยังรับงานอยู่นะคะไม่ได้
ก็ยินดีครับ
ทำสวนบัวอย่างเดียวคืองานก็ยังรับอยู่ตามปกติ
ครับผม
นะคะ ทีนี้สายพันธุ์ที่นี่ที่เรามีอยู่ค่ะพี่ไก่อนาคต เราจะพัฒนาต่อไปในรูปแบบไหนยังไงต่อไปคะตอนนี้เนี่ย
บัวเนี่ยเขาจะมีการประกวด
ค่ะ
ในระดับโลกกันทุกๆปีแล้วก็พยายามสะสมบัวที่เขาเป็นแชมป์เป็นแชมป์มาเก็บเอาไว้
อ๋อ ค่ะค่ะ
ต้นไหนที่ยังแพงที่เรายังไม่มีกำลังก็โอเครอก่อน
อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็สะสมมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ส่วน ถ้าเราอยากจะได้เป็นของเราเองแล้วก็หัดผสม
ค่ะ
ทำโน่นทำนี่ลองดูว่าออกมาสวยไหมอันนี้คือเสน่ห์ของบัวเพราะว่าวงจรชีวิตในการตั้งแต่เริ่มผสมจนกระทั่งเขาบานให้เป็นดอกให้เราเห็นเขาสั้นเราสามารถที่จะเรียนรู้ตรงนั้นได้เร็ว
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
หรือไม่อย่างนั้นเราก็ปล่อยให้ธรรมชาติเขาผสมอาศัยผึ้งมาอาศัยแมลง
ค่ะแต่มันก็อาจจะต้องดูจังหวะหน่อยนึง
แล้วเราก็ ดูจังหวะนิดนึงใช่ใช่
ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกคือธรรมชาติเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนไปแต่ว่าสวนบัวของพี่ไก่เนี่ยอยู่ออกมานอกเมืองหน่อยนึงฉะนั้นเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติก็ถือว่ายังมีอยู่ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ ก็ยังมีอยู่ครบครับ
นะคะแต่ว่าก็ต้องอาศัยแรงไม้แรงมือแรงคนเข้าไปช่วยผสมเขาด้วย
มา ใช่ครับ
นะคะอ่ะยังไงวันนี้ก็ถือว่าเราได้ความรู้เยอะมาก
ครับ
จากสวนบัวของพี่ไก่ที่นี่เดี๋ยวคุณผู้ชมคะช่วงท้ายรายการจะให้คุณผู้ชมไปชมค่ะว่าสวนบัวของพี่ไก่ที่นี่เนี่ยดอกบัวแต่ละดอกบ่ออื่นๆที่เราไม่ได้ไปเยี่ยมไปดูว่ามีชื่ออะไรบ้างคุณผู้ชมจะได้ดูว่าสวนบัวที่นี่เขาสวยจริงๆวันนี้ขอบคุณพี่ไก่มากๆนะคะที่ให้ความรู้กับเราเยอะมากแล้วก็
ครับขอบคุณครับ ครับผม
ถือว่าเป็นทีมงานแรกเลยที่มาถึงสวนบัวพี่ไก่แห่งนี้
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะแล้วในอนาคตเดี๋ยวมาติดตามกันต่อว่าสวนบัวแห่งนี้จะมีการพัฒนาต่อยอดไปอย่างไรนะคะให้กำลังใจ
ไปเรื่อยๆวันนั้นก็เชิญอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณค่ะวันนี้ลารายการไปพร้อมกันกับพี่ไก่เลยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในเทปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ